มาบ่เอาสอบ
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทักทายกันเด้อจ้า วันนี้มาเบิ่งงานปะโบเนาะปะโบแม่บ๊อบบี้ อ่านตำน้ำพริกไห่เอานี่บาทขาย <laughs> หน้าที่แทนอาจอยเด้อจ้า อ่าเอา ตำน้ำน้ำพริกคือตำน้อยแถมมื้อนี้มันบ่มี
จำน้อยมื้อนี้เพราะว่าอันนั้นกลัวพริกบ่ได้
ว่าพริกบ่ได้เพิ่นว่า
มันเข้าเขาอยู่เบิดคนเนี่ยเขาเอาจ่า
มันบ่มีหม่องขัวเนาะ
เออว่าอยู่พูดแล้วแต่ว่า มันก็ปลิวเข้ามาใน
มันต้องขัวเวลาฝนตก
เออ
ฝนตกหันขัวโดขัวได้ได้ดู โอ้ยสิได้จักกระปุกเด้เนาะ
หลายอยู่เด้อ
เพิ่นเพราะว่าอันน้ำพริกเพิ่นช่วงนี้อันขายดี
อืมขายดีหลายค่ะ
เพิ่นขายดีเพิ่นน่ะตำคู่มือได้ตอนอาจอยอยู่อันจังไดเป็นจังได
เฮ้ยๆเลยตำเท่านึง
มันเพิ่มตำทีนึงอันนี้ตำคู่มือนี่พกน้อยๆซินี่
บ่อันนี้ก็สองมื้อตำเท่านึงแต่ก่อนหันเป็นจนดง
อืม
ก็บ่ บ่สมคิดว่ามันสิบ่ขายบ่ได้นะเราขายรถขายได้แท้
อืม คันเฮานี่บ่ได้เจ้าก็ซื้อเอาพริกตัวเขาอันน่ะมาใส่ก็ได้ก็หอมกันแต่ว่าเฮาก็มาผสมกันเอา
เพราะว่านี่เขาคนกินเนี่ยเขาติดใจแบบพริกขัวเอง
อืมอันนี้จังว่าแต่ว่าเฮาขัวบ่ได้เฮาก็ต้องใส่แนวนั้นแก้เอาก่อนชั่วคราวมาผสมกันมันก็หอมคือกันโต นี่ได้อยู่ประมาณจักกระปุกบ่สิบอะไรอยู่บ่
เกือบนะเฮ้ยเกือบปลาแดกอืม
เกือบสิบบ่ อืม
เธอเขาใส่ปลาแดกไปหยังปลาแดกเขาก็มักปลาแดกตอนแล้วว่ะพ่อใหญ่แล้วว่า
อืมแม่นบางคนก็มักบางคนเขาก็บ่มัก เป็นบางคนเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิไปอั่นขัวหมูเด้อบาดนี่ขัวหมูกับข้าวเนาะเพิ่นหั้นได้เฮ็ดให้เฮาก็สิเป็นคน ทัก ถ้าบ๊อบบี้ก็ไปไสแด้เพิ่นไปหางมหอกงมหอยเพิ่นบ่จักถ้าบ๊อบบี้นี่ ขัวหมูใส่บักเขือเทศใส่ดอกอันนี้เขาเอิ้นดอกอิหยังบ่ฮะ ครับโอ
อืม
ดอกเขาบรอกโคลีเนาะ
เริ่มบ่เคยได้
ขายอยู่ได้นี่บรอกโคลีเด้ออันนี้เคยขายอยู่ขายลวกขาย ขายน้ำพริก
ผู้ดีอะตำแก้วกันยังน้อยน่ะ
บล็อก บรอกโคล
ตำบ่ได้
ี เบิ่งก็เบิ่งเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นี่ขัวหมู น่ากินเลย ใช้เอาของเขาไปบ่เจอได้บ่
มันมันมันสิบ่กดมันมันสิบ่แนมเบิ่ง
จ้า เออซุปไปเลยเนาะ
แต่ว่าเกิดจนหนักได้ดีกว่า
นี่ กดไปเลยเนาะ ขัวหมูอ่าใส่มีแต่แต่ผักมีมีหอมอยู่ว่าอะไรปะโอหอมหัวใหญ่ฮะ หอมหัวใหญ่ได้ใส่ลงไปฮะ
ใส่ลงไป
นี่เด้
ใส่ไปแล้ว
ใช่บ่ได้นี่บ่
แหน่
ใช่หรือบ่
ตามใส่ ก็มีแต่ว่าหัวหัวใหญ่
อ๋อ ไม่มี
มีแล้วตำหอมแดง
มีเบาไทยลองฮัดเบาไทยปกติมันน้อย อืม ขัวหมูเฮ็ดกินแดงพี่น้อง บ๊อบบี้นี่มาเดี๋ยวบ่ได้น้องบ๊อบบี้เนาะ เปื่อยเดี๋ยวบ่จักนี่เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ มือมันมันบ่มีแนวนี่บ่มีคนถือให้พี่น้องเฮาก็จะมาถือ ใช้แหละปะโออะโปแนวคนจ้ะ
ค่อยค่อยสิกินกินแล้ว
ก็มาอ้อมอยู่ห้องเพิ่นเนาะซื้อมาก็มาอ้อมอยู่ห้องเพิ่นเนาะ
เหรอ โอ้ยแกงแกงให้คนไม่มีลูกมีเมียขายเลยนะ แกงให้เขาน่ะ
แกง แกงกระดูกหมูพี่น้อง แกงใส่บักเขือเทศแบบบ้านเรา สิใส่บักเขือเทศลงไปมันก็สิคล้ายๆแบบรสชาติออกแบบ เปรี้ยวๆนิดหนึ่ง ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมแต่ว่ามันบ่ได้ซื้อต้นหอมต้นหอมมันแพงหลายเนาะ มัดละเจ็ดสิบพู้น มัดละเจ็ดแปดสิบต้นหอมช่วงนี้แพง ก็เลยบ่ได้ซื้อมาซื้อเอา ดอกมะคะมักหยังเขาเอิ้นมักคารีมักมักมักคอดีนั่นแหละเอิ้นบ่ค่อยเป็นคือเขาเนาะ เพราะว่าเราสิเอามาใส่แต่ก็แซ่บคือกัน น้องมื้อนี้ก็กำลังเฮ็ดกินอยู่เนาะแต่ว่าอ้ายก็โทรมาว่าให้ไปสมัครงานให้หลานก็สิพาหลานไปสมัครงานร้านร้านก็ผู้เก่าเนี่ยเซาไอ ไปเฮาสิไปสมัครงานก่อนเนาะอยู่ตลาดผัก ตลาดผักตลาดสดพู้นแหละ ก็สิไปเพราะว่าเพิ่นโทรมาบางอย่างนี่กำลังเฮ็ดกินกันเนาะอ้ายเนาะ กำลังเฮ็ดก็เฮากำลังเฮ็ดกินก็เลยเพิ่นโทรมาว่าเออมีหม้องเขาติดป้ายสมัครคนงานก็เลยสิพาหลานไปก่อน ไปพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งตอนนี้บ่มีเวลาถ่ายเพราะว่าสิค่าขับรถอยู่ แต่ว่าเฮาก็สิ ไปถ่ายบัดฮอดพู้นแหละสมัครได้หรือบ่ได้จั่งสิมาบอกมาบอกอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเฮา อยู่มาอยู่กับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ห้าปีหกปีแหละ รวมเม็ดเศษก็ประมาณเจ็ดปีแปดปีแหละมั้งสแตมมันได้ น้องสแตมได้เจ็ดแปดปีอะเนาะ ไปพาร้านไปสมัครงานกันเด้อพี่น้องไปก่อนพี่น้องเฮาก็ย่างมาตามอ้ายแล้วบอกเนาะว่าให้เฮามาสมัครงานนี่นี่เฮาก็ย่างมาเพิ่นบอกว่าซอยเฮ็ด เพิ่นบอกว่าซอยเฮ็ด ซอยเฮ็ดแต่ว่าเฮาก็ย่างมาเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆแล้วบ่ฮับบ่บ่ฮับก็ย่างเอาไปไปไปถามงานร้านขิงก่อน ย่างหาสองมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยบางเที่ยงก็ ช่วงเที่ยงก็ ไปย่างก่อนจ้ะ ซอยใดเด้พู้นซอยเฮ็ดพู้นย่างไปตรงสุดพู้นสุดเลยสุดเรื่อยๆเออคันว่าเฮ็ดเฮ็ดก็มันก็สิสบายอยู่ดอกมันบ่เปื้อนบ่เปื้อนเนาะ สาว อ้ายหลานสาวหลานทางผัว หลานหลานผัวหลานไอ้พรมผัวชื่อพรม เพราะว่าอั่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานมาหลายมื้อหั้นเด้หม้องเขาติดป้ายตรงนั้นเขาบ่เขาติดหลายมื้ออีบ๊อบอีบ๊อบมาถามอยู่หม้องนั้น บ๊อบบี้มาถามแต่เขาว่าบ่เอาเขาถ่ายแบบว่าติดป้ายตั๋วคนบ่จักแหละ เขาว่าบ่เอาเขาก็บ่เอาเนาะ อยู่ซอยซอยใดน้อมึงเว้นขี่มาอยู่กับอันน่ะ ซอยใดน้อ หาก่อนเด้อ ร้านคิงนะตัวใดเดะ แล้วว่าแล้วว่าซอยเห็ดไปย่างไปเรื่อยย้านเราเห็นตัวนี้นี่ไว้ซิงนี่ เพิ่นติดป้ายรับสมัครคนงานอยู่เนาะ แต่ว่าเราไปสมัครแล้วเทื่อหนึ่ง เคยมาสมัครแล้วเทื่อหนึ่งเขาบ่เอาเขาติดป้ายไว้ซื่อๆลองสมัครบ่อยู่นี่ บ่ ลองสมัครบ่อยู่นี่เฮ็ดได้อยู่บ่นี่ ฮะ คันบ่เฮ็ดได้สิลองถามให้ เดี๋ยวเดี๋ยวสมัครงานให้หลานก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราสิถ่ายเราก็ย้านเขาเว้า ย้านเขาบ่พอใจเนาะเราก็เลยสิว่าจ้ะ โอ้
เป็นคนลาวบ่
เลาะ เป็นคนลาว เอาถ้าเอาก็บอกสิได้มาแบบว่าเออยามมื้อเช้าเอา
เข้างานเข้างานตีหนึ่ง
เข้างาน
เลิกบ่ายสอง
เข้างานตีหนึ่ง
แม่นเลิกบ่ายสอง
เข้างานตีหนึ่งไง เธอจะเอาบ่ ตีหนึ่งเลิกบ่ายเลิกบ่ายสองเลิกบ่ายสอง ตีหนึ่งกลางคืน เออ ตีหนึ่งกลางคืนเดี๋ยวเขาอยู่เขาอยู่ไกลเด้ก็อยากเขาบ่หารมา
แต่แม่อยากเขาได้ว่าเฮ็ดงานโครงการ
อ๋อ โอ้เฮ็ดกลางคืนเนาะ
แต่มันก็สิมีแบบว่าเออว่า การสมัครแบบบ่มี
อืม เบิ่งสิถามคนมาส่งก่อนสิเฮ็ดบ่ <laughs> ไอ้สน งานเขาตีหนึ่งงานเขาตีหนึ่งไหลเลิกบ่ายสอง ไผอะสิมาส่งเพิ่นสิเฮ็ดไร่บ่ล่ะ เออก็แม่นแต่ว่า มันบ่แม่นเฮ็ดมันเป็นพวกบักกอกบักเขือเทศอ่า
ขาดก็
แพ็ก เออแพ็กหั้นน่ะหมากอิหยังสะตอบ่ อ่า เออพวกแพ็กสะตอนั่นแหละ อืมเฮ็ดได้บ่ล่ะ <laughs> เพิ่นบ่หารมาติย้านเพิ่นบ่หารมา ก็แม่นแหละตีหนึ่งมันก็เปรี้ยวมันอยู่ไกล
เพราะว่าสิเฮ็ดก็บ่มาหาเอง
โอ้ประมาณจักโมง
ว่า เขาประมาณหกเจ็ดโมง
อ๋อ
เพราะว่ามันสิมีการโรงเรียนแบบว่าที่หา
โอ้เขาตีห้าเด้อหกโมงเนาะบางทีเราขอเพิ่นเออ
แล้วแต่เจ๊เพิ่นเฮ็ดงาน
อ๋อแต่ว่าเฮ็ดใบอยู่ดอกนี่ เพิ่นหา เพิ่นเฮ็ดใบอยู่แบบว่า แต่ว่าก็บ่ทันได้เป็นดอกซุมื้อนี้แต่ว่ามันก็สิบ่ยากหรอกแพ็กนี่ เออเอ้ยสิงเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิมาหาเจ้อีกเทื่อหนึ่งหลานสาวข้อยขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นเขาก็บ่รับตาม <laughs> บ่แม่นเพิ่นบ่ทันได้ชินทางนี่พี่น้องเพิ่นว่าเออเพิ่นบ่ทันได้รู้แบบว่าเออสิทางไหนสิทางไหนเพิ่นบ่ทันได้แบบว่า บ่ทันได้เคยมาเฮ็ดเพิ่นบ่เคยได้มาบ่ทันได้เคยมาอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็บ่ทันได้เป็นบ่ทันได้หารบ่แม่นสิคืออยู่บ้านเฮาเนาะเขาขี่ทางหนึ่งเฮาขี่ทางหนึ่งเนาะ บ่ได้ดอกเอ้ยสิงเพิ่นสิเอาตั้งแต่คนขี่เป็น อันนี้เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นพี่น้องเอ้ยพากันดอหางานขารากเบิดมือเด้อ
เออ
ขาอ่อนเด้อเด้อ ไปที่บัดนี้หมองใดอันมีแต่มามื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเฮาจังมาหม่องที่เฮาสมัครรอบแรกไว้เนาะเพราะว่าใช้ได้รถเฮาอยู่ไสล่ะ เออเพราะว่าเขาบอกว่าให้มาประมาณ เจ็ดแปดโมงเขาจึงสิมาใหม่พี่น้อง แต่กางานมาสมัครอีกหม่องหนึงเขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เป็นบ่เขาบอกว่าบ่เป็นเพิ่นก็ขี่บ่เป็นอีหลี ขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นเพิ่นก็เลยบ่เอา
ย่างก่อนก่อน
อะไรคะ
ค่ะอากง
หาเฮ็ดนางฟ้า อยู่ไสเขาปิดร้านเบิดอ่ะ
เออ เอาพี่ดาดเดี๋ยว
เออมีตั้งแต่แต่หม่องใดบ้างเฮาสมัครหมู่บ้าน อ๋อร้านแพ็คสตอเออแพ็คพวกบักเขือบักเฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดพวก พวกสตอนะเอ้ยสิง
เออแต่ว่ามันอยู่ในมันอยู่ในซอยที่แต่ว่า
ซอยหยัง
ซอยเห็ดหันซอยแดงซอยเห็ดแต่ว่า
โอ้ยซอยเฮ็ดหั่นก็ที่เขาติดป้ายไว้อันติดป้ายไว้อันนั้นใช้ได้รถเฮา ใส่ บ่แม่น รถเฮาอยู่ไสล่ะ
<laughs> ตอนที่จอดรถไป
โอ้ยอยู่ไสเด้บ่แม่นไอ้สิ่งตัวนั้นน่ะเขายังบ่ฮู้เขาว่าให้มาสมัครกับเจอีกรอบหนึ่งหม้องหนึ่งหานหม้องที่ที่เขาติดป้ายอันนั้นไว้เขาบอกว่าให้มาประมาณช่วงเช้าคือกันเนี่ยมาหาเจเพราะว่ากลางคืนนั่นลูกน้องเขามีเขามีแต่ มาก็มาเจอลูกน้องเขาอะนะ
เออ
อืม โอเค